สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ Tarot หนึ่งห้าเก้า สี่วันเกิดปราบมาร อาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ ศัตรูคิดร้ายต้องพินาศ ดวงชะตาศัตรูของสายลายมือกากบาทแน่นอนครับเส้นวิ่งมาบรรจบ ศัตรูเยอะแยะมากมายแต่ต้องพังพินาศด้วยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาลักษณะดวงชะตา ดวงใหญ่อำนาจบารมี มีเทวดาตามติดหนุนนำดวงชะตา คนเกิดวันแรก คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านเชื่อหรือไม่ ว่าท่านเอ่ยวาจาไป คำไหนคำนั้น พูดออกไปอาจจะประหัตประหารให้ใครบางคนพังพินาศเหมือนกับท่านมีจักรนารายณ์ใต้นิ้วชี้ ชี้หน้าว่าใครไม่ได้เลย สิ่งต่างๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตา นับศัตรูหมู่มารที่เข้ามา จะพังพินาศ ด้วยลักษณะท่าทางของท่าน มีอำนาจ เป็นคนใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญดวงชะตาของท่านเป็นในลักษณะปราบมาร ดาบที่ประหัตประหารแทงมาที่ร่างกาย ทำให้ท่านรู้สึกเสียหายอะไรบางอย่าง ธุรกิจการงานการเงินโดนกลั่นแกล้งในโชคชะตา มีดดาบปักลงมาเยอะแยะมากมาย ท่านควรที่จะเลือกต่อสู้จัดแจงตามแบบแผนทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาของท่านปัญหาต่างๆมีความตึงเครียด ความสูญเสียจะบังเกิด แต่ด้วยดวงชะตาต้องต่อสู้ไม่มีสิทธิ์เลือก ประหารประหารศัตรูพังพินาศมาเยอะนับต่อนับ วาจาของท่านศักดิ์สิทธิ์มิอันควรที่จะพูดคำพูดเล่น พูดเล่นกับเด็กก็ไม่ได้ กับลูกหลานที่ท่านรักเอาไว้ต่อสู้กับศัตรูเป็นมากที่สุด ช่วงชะตาที่ท่านมีอำนาจมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีความตื่นเต้นจะเกิดขึ้นในโชคชะตา การเผชิญการท้าทายการขัดขวาง เรื่องราวต่างๆเกิดการแข่งขัน มีความต้องการการพิสูจน์ตนเอง การมีข้อผูกมัดเรื่องระหว่างเพศ ต้องเป็นเพศชายหรือเป็นเพศหญิงหรือเพศเดียวกัน จะมีการแข่งขัน ความเชื่อมั่นในความสามารถในการลงแข่งขันในตัวท่าน มีแทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศัตรูคิดร้ายจะต้องพังพินาศ ด้วยอำนาจบารมี คำพูดท่านศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ความคิดของคุณอยู่ในเรื่องศิลปะ ความรักการแต่งงานการร่วมเพศการติดต่อสื่อสาร ล้วนแล้วแต่มีอารมณ์ศิลปะทั้งสิ้น คุณจะได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆมีการเชิญเข้าสังคม จะมีการเที่ยวกับเพื่อนในวันหยุด มีการให้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต การมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มีจินตนาการมีความอ่อนไหวในศิลปะ ดนตรี การเต้นรำความฝันเป็นคนที่มีความรู้สึกภายในกายของใจ นะครับ ค่อยๆคิดค่อยๆไต่ตองคุณควรจะทำอะไรบางอย่างต่อไป เรื่องราวต่างๆมันจะค่อยๆประดิษฐ์ประดอย นะครับค่อยๆประดิษฐ์ประดอยเป็นเรื่องราวขึ้นมา เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผน สิ่งที่ท่านนะครับเรียนรู้มา ควรที่จะควบคุมอารมณ์ให้ดีเป็นอย่างมากที่สุดไม่ว่าท่านจะเจอเรื่องกดดันมากเพียงใด การแต่งงานความมุ่งมั่นจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านศัตรูคิดร้ายจะพังพินาศ มาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเป็นคนดวงแข็งอำนาจบารมีวาสนาศัตรูคิดร้ายต้องพินาศ สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านบอกได้เลยว่าศัตรูคิดร้ายความผิดหวังจะบังเกิดขึ้นกับตัวเขา จะมีความโศกเศร้า เกิดขึ้นกับศัตรูของท่าน นอนไม่หลับ มัวแต่คิดวิตกกังวล เกิดความตึงเครียด ได้รับการขู่เข็นคุกคามจากผู้อื่น นะครับประเดประดังใส่เขาเลยนะครับ เป็นคนที่มีความกังวลได้รับความเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะครับความรู้สึกนี้กว่าตนเองจะทำอะไรไม่ดี รีบจัดแจงนะครับ ศัตรูแพ้พ่ายอำนาจบารมีวาสนาคนเกิดวันนี้คำพูดศักดิ์สิทธิ์รุนแรงเป็นอย่างมาก โชคชะตาผู้หญิงคนหนึ่งจะนั่งอยู่บนเตียง จะนอนไม่หลับ นะครับเห็นเธอรู้สึกกังวลผิดหวัง นะครับศัตรูพังพินาศ นะครับสิ่งต่างๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านนะครับศัตรู มีความรู้สึกคิดติดกับดัก นะครับใครเป็นศัตรูกับท่านจะพลาดพลั้งติดกับดักกับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะพบกับสถานการณ์ที่น่าหนักใจ ขาดพลัง พลังงานในสิ่งต่างๆถูกสกัดกั้น ถูกผูกมัด ดวงชะตาของเขาจะย่ำแย่ขึ้นมาทันทีทันใด นะครับ เรามองโลกในแง่ร้ายนะครับอันนี้เรามองโลกในแง่ร้ายนะครับย้ำนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆมันเบิกมันเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจศัตรูคิดร้ายต้องพังพินาศ นะครับเรากำลังมองโลกในแง่ร้ายทำนายในทางด้านนี้อยู่ นะครับการถูกยับยั้งไม่ให้เกิดขึ้นนะครับคนที่คิดร้ายของท่านระวัง นะครับเอ็งจะโดนกลับไปสิบเท่ามันสะท้อนกลับไป คาถามหาสะท้อนบังเกิด นะครับ ดวงชะตาของศัตรูจะขาดความเชื่อมั่น จะทำอะไรต้องขาดการป้องกัน มีการแก้ไขปัญหาแต่แก้ไม่สำเร็จ ด้วยอำนาจบุญบารมี เกิดขึ้นกับคนเกิดวันนี้ ศัตรูของท่านการหนีความตึงเครียด และปัญหาต่างๆเป็นการปลดล็อกความตึงเครียดเขาจะแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยเป็นไปได้ด้วยดีปรึกษากับผู้รู้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ปรึกษายังไงก็เอาตัวรอดยาก นะครับผมปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนะครับปราบมารปราบศัตรูแพ้พ่ายเกิดขึ้นกับคนเกิดวันนี้ เพราะฉะนั้นนะครับท่านจะพูดอะไรจะทำอะไรไต่ตองให้ดี นะครับทำแล้วเป็นบาปเป็นกรรมหรือเปล่าถึงแม้จะเป็นศัตรู นะครับไต่ตองให้ดีครับ มาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันพฤหัสบดี ศัตรูคิดร้ายต้องพินาศ ปราบมารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ชีวิตนะครับผมแบกภาระไว้หนักหน่วง เรื่องราวต่างๆนะครับภาระที่หนักหน่วง ทำงานจะด้วยความตึงเครียด นะครับศัตรูของท่าน เขาเรียกว่าเข้ามาหนักหน่วงจริงๆนะครับถ้าท่านรู้สึกว่า นะครับสิ่งดีๆกำลังจะมาเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านก็ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างครับ ใครจะเป็นศัตรูนะครับปล่อยเขาไป นะครับเดี๋ยวเขาอาจจะเจออย่างหนักหน่วง ด้วยดวงชะตาบุญกุศลวาสนาคนเกิดวันนี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารมีความพยายามที่จะต่อสู้ ฝ่าฟันเพื่อความสำเร็จเป็นคนที่มีความกังวลเป็นคนที่ได้รับกำลังเกินตัว มีความรู้สึกแบกภาระไว้หนักหน่วงนะครับตัวท่านก็ไม่หนัก นะครับผมหนักไม่ต่างกับพอกับศัตรู นะครับศัตรูหนักแค่ไหนท่านก็หนักตามเพราะฉะนั้นต่างคนต่างอยู่กันดีกว่า นะผมอำนาจบารมีวาสนาบังเกิด สถานการณ์ที่ท่านจะต้องระแวดระวังนะครับในตอนนี้คุณกำลังพยายามที่จะได้ นะครับเรื่องราวต่างๆที่มีความสุข แต่ศัตรูของท่านกำลังจะแบกภาระ ระวังให้นะครับศัตรูจะพังพินาศแพ้พ่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตัวท่านจะติดกลับไปด้วย จะย่ำแย่เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นหนึ่งข้อที่ท่านควรที่จะต้องระวัง นะครับระวังกับปัญหาต่างๆเพราะว่ามันจะเกิดเล่ห์เหลี่ยมการชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นการกระทำในสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น นะครับมันอาจจะพลาดพลั้งได้ มีการหลอกลวงมีการกระทำที่รอบคอบเป็นคนที่มีความฉลาด นะครับมีความไม่ซื่อตรง ชอบหลบหนีเป็นคนที่ ไม่มีความจริงใจ นะครับช่วงชะตาบางช่วงด้วยอารมณ์ที่ท่านคิดร้าย บอกไว้ก่อนคนเรามันจะมีด้านบวกกับด้านลบถ้าท่านช่วงหนึ่งใครจะมีด้านบวกไปตลอดชีวิตนะครับผมเรายังมีกิเลสอีกมากมาย แต่ด้านลบเข้ามาท่านต้องควบคุมให้อยู่ถ้าท่านควบคุมไม่อยู่กิเลสตัณหาต่างๆการหลอกลวงการกระทำที่รอบคอบสติปัญญาการไม่ซื่อตรงชอบหลบหนีประเดประดังเข้ามา เอาเปรียบผู้อื่นครับท่านจะทนไหวหรือไม่ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา การก่อวินาศกรรม เป็นคนที่หลบหลีกนะครับเลี่ยงเก่ง นะครับปัญหาต่างๆประเดประดังเข้ามา แทบจะทนไม่ไหวศัตรูพังพินาศ นะผมด้วยบุญบารมีของท่านนะครับปราบมารตาศัตรูให้เหี้ยนเตียนนะครับจำเอาไว้เลยนะครับผู้อื่นพยายามจะทำร้ายท่านมากแค่ไหนนะครับสิ่งนั้นมันจะย้อนกลับไปเป็นสิบเท่า มาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์อำนาจบารมีวาสนานะครับดาบมีดดาบศัตรูล้อมรอบเอาไว้ปิดหูปิดตาแทบจะทนไม่ไหว นะครับท่านกำลังเจอปัญหาเข้ามารุมเร้า แต่ด้วยดวงชะตาของท่านแข็งเป็นอย่างมากศัตรูคิดร้ายต้องพังพินาศท่านต้องปราบมารนะครับไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะว่า เขาจะมาเล่นงานท่านท่านจะยอมเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำเป็นฝ่ายเดียวหรอครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องสู้กับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับผมช่วงชะตาช่วงนี้ นะครับท่านอาจจะคิดว่าศัตรูเป็นถึงเวลาที่ปล่อยเขาไปก่อน นะครับเพราะว่าคนเกิดวันศุกร์มีเมตตา นะครับศัตรูท่านรู้สึกว่าปล่อยเขาไปก่อน นะครับพักผ่อนหย่อนใจเกิดขึ้นในโชคชะตาเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกัน นะครับผมทำไมเป็นแบบนี้ล่ะนะครับท่านอย่าปล่อยครับบอกได้เลยว่านะครับเรามีจิตใจที่ดีงามแต่ว่าเรื่อง นะครับเขาเรียกว่าหลักความเป็นจริงท่านต้องปะทะกับเขา นะครับก็คือเอาชนะด้วยสติปัญญานั่นเอง ดวงชะตาเป็นการเข้าร่วมเป็นเครื่องหมายแห่งการพัฒนา ความสุขสงบ ความสนุกสนานจากการทำงานสำเร็จ เป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำเป็นช่วงเวลาความดีใจความสนุกสนานความเป็นมิตรนะครับเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายแต่ศัตรูเพียงแค่หนึ่งเดียวยังเอาไม่อยู่ นะครับถ้าศัตรูเข้ามารุมเร้าท่านจะเอาอยู่หรือไม่แต่ด้วยเป็นคนที่จิตใจห้าวหาญนะครับมีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายหุ้นส่วนเรื่องธุรกิจการงานการซื้อบ้าน จะได้รับความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะครับรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายสิ่งดีๆก็เข้ามาประเดประดัง นะครับผมสมหวังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีศัตรูหมู่มารเมื่อถึงเวลาเขาจะหลบหลีกของท่านเอง ด้วยท่านเป็นคนที่สามารถปราบศัตรูด้วยวาจานะครับ วาจาส่อเสียดวาจาดุด่าวาจาเล่นงานให้ร้ายลับหลังนะครับผมอย่ามาลองดีกับคนเกิดวันนี้ ศัตรูคิดร้ายจะพังพินาศด้วยบุญบารมีของท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งความดีหมดเลย นะครับดวงชะตาของท่านมีแต่ตกตำแหน่งความดีไม่ค่อยอยากจะมีเรื่องกับใครแต่ว่าด้วยเขามาเล่นงานท่านจนแทบจะทนไม่ไหว ท่านจะต้องต่อสู้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นลับหลังหรือข้างหน้า นะครับมีการแบ่งความรักเกิดขึ้นอบอุ่นห่วงใยให้กันและกันนะครับศัตรูไม่ต้องห่วงใยครับ ห่วงใยไปเพื่ออะไร นะครับในเมื่อยังไงเขาก็มาเล่นงานท่านมันไม่มีสิทธิ์เลือก นะครับผมโชคชะตาเราปล่อยไปตามดวงชะตาทำแบบไหนมาก็ย้อนกลับไป นะครับสะท้อนกลับไปทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับไมตรีเกิดขึ้นนะครับผมต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับผมต่อหน้าพูดอีกอย่างลับหลังพูดอีกอย่าง ศัตรูของท่านนะครับผมทำตัวเป็นคนห่วงใยมีเมตตาเป็นคนรักใคร่พี่น้อง มีรักใคร่กลมเกลียวนะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือการเสแสร้ง ร่วมมือกันทำธุรกิจนะครับผมพร้อมที่จะทำลายท่านได้ทุกเมื่อ นะครับศัตรูหมู่มาร ของคนเกิดวันนี้ด้วยอำนาจบารมีวาสนา นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ปกป้องปกปักคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ท่านสมหวังทุกประการ นะครับสิ่งดีๆให้บังเกิดนะครับปราบศัตรูหมู่มารให้มันเรียบ ราบคาบ เพราะว่านะครับเราไม่ได้มีคิดร้ายกับใครเองเข้ามาก่อนเองนะ นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ